ท่านผู้ชมคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการทำกล้วยบวชชี มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เลือกกล้วยที่สุกกำลังดีนะคะ อย่าให้งอมแล้วนำกล้วยไปต้ม ขณะที่ต้มใส่เกลือด้วยนะคะ ต้มนี้เพื่อกำจัดยางและความฝาดของกล้วยด้วยนะคะ นำกะทิใส่หม้อ ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ ชิมรสให้หวานแล้วมีเค็มตามนะคะ นำกล้วยที่เราต้มสุกหั่นเป็นชิ้นที่เราชอบเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วต้มให้สุก ต้มให้เดือด จะเพิ่มความหอมกะทิด้วยใบเตยก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมต้องแบ่งกะทิไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ เมื่อกล้วยสุกดีแล้วให้ท่านผู้ชมนำกะทิส่วนที่เหลือนี้ราดลงไปนะคะ แล้วปิดไฟนะคะ